อลังการสวยงามมากๆเลยแหละค่ะสำหรับงานประกาศรางวัล MAYA TV Awards สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลสำหรับคนบันเทิงที่จัดโดยนิตยสารมายาแชนแนลซึ่งงานนี้อาจารย์หนึ่งภาณุวัฒน์พาศิลปินซุ้มมาดามของมาดามจัสตินเข้าร่วมเดินงานพรมแดงเสริมทัพความปังพร้อมเผยเคล็ดลับความงามหลังโดนทักโดยคุณหมอจิรายุทธลิขสิทธิพันธ์ซึ่งงานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคืองานเนี้ยงานมายาเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่า perfect มากๆเลย แล้วเป็นงานของคนวงการบันเทิงนะครับฉะนั้นถือว่าคนคนที่เป็นคนวงการบันเทิงหรือทำงานเกี่ยวกับด้านบันเทิงเนี่ยจะต้องมาให้ได้ใช่ครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้รับเชิญมาในงานนี้นะครับ ถูกครับเราก็จะมีเอ่อผลงานร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อซีรีส์ละครกับซุ้มมาดามด้วยนะครับใช่ครับมีภาพยนตร์แล้วก็จะมีเพลงด้วยที่จะออกมาใหม่
ค่ะ
จริงๆเนี่ยซุ้มมาดามต้องบอกว่าเป็นซุ้มที่สานความฝันให้กับน้องๆทุกๆคนที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยมีพี่ๆนะฮะอาจจะเฉพาะก๊อตอย่างเงี้ยอาตัวหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะเห็นอาจารย์เนี่ยร่วมงานกับก๊อตเป็นประจำ
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงน้องๆทุกๆคนด้วยนะฮะแต่อยากจะฝากไว้อีกเรื่องนึงก็คือซีรีส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นทางช่องสามพัทนะฮะก็เป็นซีรีส์ที่เป็น comedy น่ารักน่ารักนะฮะเรื่องอะไรคะ
พี่ชายท้ายซอยครับผม
ก็คือเรื่องนี้ก็มีก๊อต
มีกอด
มีก๊อตเป็นตัวหลักด้วย
แล้วก็มีใครนะคะเป็นตัวหลักของเรื่องเลย
นะครับอ่ามีพีมีจังเนี่ยเดี๋ยวรอบๆตัวนะฮะเต็มไปหมดเลย <laughs> มันแน่นอนคนพิเศษก็ต้องได้เล่นทุกเรื่องจริง <laughs> อะไรคะ
คนอื่นจะน้อยใจไหมคะอาจารย์ คนอื่นจะน้อยใจไหมคะ
คนอื่นจะน้อยใจไหมไม่รู้ต้องสร้างผลงานก่อนนะฮะอ่าจริงๆคือผมเนี่ยทำหลายอย่างนะเป็นผู้จัดด้วยนะครับแล้วก็เอ่อแสดงเองด้วยนะครับ แต่งานหลักๆก็มีนะฮะคือวงการบันเทิงเนี่ยเป็นงานที่เรารักแล้วเราชอบอยู่แล้วนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็จะมีเอ่องานที่เราไปดูฮวงจุ้ยด้วยอ่าไปดูฮวงจุ้ยกับนักธุรกิจต่างๆแค่โงเ่เฮงก็กินขาดแล้วหล่อทุกคนสวยทุกคนนะต้องบอกแบบนี้อันนี้ต้องบอกว่าน้องเก่งมากนะคะแล้วน้องก็ยังคงสภาพความสวยเอาไว้ตราบนานเท่านานความสวยของน้องทำให้กินขาดนะฮะมาเล่นกับเรายิ่งถูกต้องถ้ามีซีรีส์ต้องมีชิดเค้กถ้ามีหนังภาพยนตร์ต้องมีกลุ่มเรา
ค่ะ คือถ้ามีซีรีส์
สุดยอดคนอื่นนะไม่น้อยใจหรอกคือก๊อตเป็นตัวหลัก
ค่ะ
แต่เป็นเป็น main comedy หลักดีกว่า
ค่ะ
อ่า
ก๊อตไม่อยากเล่นบทพระเอก
ค่ะ
เนี่ยเพราะเราหน้าสู้เขาได้เหรอเนี่ยหน้าสู้เขาหน้าสู้เขาไม่ได้
เดี๋ยวที่ไม่เล่นบทพระเอกเพราะว่าเป็นพระเอกของใจ
อ่
เออยอด
อ่า
า
เนี่ยกำลังจะทำเรื่องใหม่ที่มีพี่เค้กมาด้วยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เอาเหรอ
มีเพื่อนแต่ว่าที่นี่คือหาเพื่อนที่หักเหลี่ยมโหดพี่เค้กอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็มีค่ะยังไงก็ต้องแบ่งเวลามาให้อยู่แล้ว เพราะว่าอุ๊ยเพราะว่าเป็นงานที่เราแบบชอบนะคะแล้วก็ทำแล้วมันสนุกท้าทายได้เจอคนเยอะๆได้เจอเพื่อนๆพี่ๆด้วย
น่ารักที่สุด มีครับผมเราแยกแยะเวลาได้ฮะอันนี้มันเป็นความสุขต้องบอกว่าเติมเต็มนะฮะวงการบันเทิงนะครับส่วนอันนั้นเป็นงานที่เราก็ชอบอีกงานนึงเป็นงานหลักนะฮะที่เราทำอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับผมฉะนั้นเราแบ่งเวลาแบ่งเวลาได้นะครับ
เต้นมากเลยค่ะ ก็พี่ๆทุกคน friendly มากเลยค่ะ เป็นสวยทุกคนหล่อทุกคนเลยค่ะ
มันพูดดี
น่าจะทำร่วมกันครับ น่าจะทำร่วมกันครับอาจารย์ก็จะเป็นคนสนับสนุนด้วย
อ่าครับผมน่าจะทำด้วยกัน อ่ะ
ค่ะ
วิพูดไปหมดเลยเหรอ
<laughs> พูดเลย
คือคือคือแอบได้ยินแอบได้ยินกลิ่นอายของเพลงแล้วต้องบอกทุกๆคนเลยว่าเพลงนี้นะถ้าเปิดตัวออกมาปังและดังแน่นอนโดยเฉพาะอ่ะโอ้ไปก่อนดีกว่าเออต้องไปดู
เอ้ยก่อน
เอ็ม วี ด้วยนะ
ครับ
รับรองว่าสะดุ้งกันทุกคนแน่นอนนะฮะใช่ครับแต่เป็นเพลงรัก
ครับ
ค่ะ
ๆเพลงแบบอิงอิงหน่อยช่วงนี้รู้สึก in love ไม่ใช่แอบบอกเอง คือชีวิตจริงเราก็อยากสมหวังบ้างอะเนาะใช่ไหม
แต่ไม่ได้เอานะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะไปไปไปลองพิสูจน์เอาไงเดียก๊อต
ยังไงอาจารย์ แต่ว่าโครงการเพื่อรักหักหักเหลี่ยมโหดของพี่เค้กยังมีนะ
ยังมียังมียังมีที่สวยขึ้นเนี่ยประเด็นเลยนะ
ยังมี
ผอมลงด้วย
ผอมลงด้วยคือหนึ่งคือเราอะออกกองตลอดแล้วเราออกจอตลอดแล้วเห็นแล้วว่าอุยตายแล้วทำไมเราอ้วนขนาดนี้ตะลุ่มตุมตำจะเลยรู้สึกว่าเราอยากเด็กบ้างอะอยากผอมบ้างรู้สึกว่าช่วงนี้แบบกินไอเด็กวิ่งเข้ามาหาเราเยอะเอาไม่ใช่
กินเด็กใช่ไหมคะก็เลยผอม
ไม่ ไม่ไม่เราก็เลยรู้สึกดีคราวนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราก็เลยลดหุ่นเราแล้วเนี่ยเราก็ยังเจอหมอท่านหนึ่งที่ดีมากนะฮะต้องบอกว่าหมอรักษาผิวหน้าเนี่ยทุกคนเจอหมดแต่ถ้าหมอรักษาผิวหน้าที่คุณภาพคับจอเนี่ยน้อยคนที่จะเจอเออต้องบอกแบบนี้ไม่ไม่ได้ศัลยกรรมเลยหน้าหน้าแท้ๆเลยนะแต่คือ
เจอหมอไม่ทำอะไรเลยเหรอคะ
อะไรคะ
เจอหมอไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอคะ
เจอหมอต้องตรวจค่ะ <laughs> เจอหมอต้องตรวจนะคราวนี้คุณหมอที่หนึ่งไปรักษาเนี่ยชื่อว่าหมอทอยอ่าต้องบอกก่อนคุณหมอทอยเนี่ยเป็นหมอที่รักษาผิวหน้าได้ดีมากไม่ใช่แค่รักษาผิวหน้าอย่างเดียวเวลาที่เราไปฉีดพวกอะไรนะฟิลเลอร์นะคือบางที่เนี่ยคือผมเคยไปฉีดไปฉีดเฮ้ยมีมีเหนียงก็คือจะเก็บเหนียงอย่างเดียวเลยไอ้ข้างบนก็หย่อนอยู่นั่นแหละแล้วก็กลับสภาพเดิมเลยแต่คุณหมอก็จะมีหลักในการที่จะกดหน้าหรือในการที่จะดูหน้าเราให้มันตรงจุดตรงล็อกว่าตรงไหนควรออกตรงไหนควรใส่ตรงไหนควรเพิ่มอะไรอย่างนี้
ค่ะ จริงๆเหมือนเปลี่ยน character จากการศัลยกรรมใช่ไหม
และคุณหมอก็หล่อด้วยนะใช่ครับเพื่อผลงานต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
แล้วก็โงเ่เฮงก็เปลี่ยนถูกไหมคะ
ใช่ครับคราวนี้เนี่ยมันจะมีหนังมีละครมีอะไรเข้ามาอีกในช่วงปลายปียังไงขอฝากสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับอันนี้คุณหมอทอยคุณหมอทอยอยู่นี่นะ
เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างเลยครับ ตั้งแต่สภาพผิวหน้าเลย แล้วก็โครงหน้า
ค่ะ
ค่อย ๆ ปรับกันไป พี่เขาก็สู้เต็มที่
ไม่โปรเจกต์ใจอย่างเดียวโอ้ยไม่ใช่ แซวเล่นนะคะแซวเล่นนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่หมอศัลยกรรม ครับ เป็นหมอแบบ
เวชกรรม
ใช่ครับ แบบฉีด พวกฟิลเลอร์ เป็นหัตถการเล็ก ๆ ที่แบบไม่ถึงกับ ผ่าตัดประมาณนั้น แต่ว่าการฉีดปรับ หลัก ๆ อะเป็นการฉีดปรับรูปหน้าให้รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วสิ่งดี ๆ มันตามมาเอง
คือใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองนะจริงๆเหนียงเราหายไปหมดเลย อันนี้เราไม่ได้มาขายของนะฮะแต่เรามาเสนอสิ่งที่ดีๆมอบให้กันอันนี้สองอย่างรวมตัวกันแล้วกัน นะฮะ รักหมอด้วยหมอดีนะฮะดูแลดีนะฮะดูแลดีอาจจะมีนะอ่าอาจจะมีอาจจะมียังไงก็ติดตามกันนะครับซุ้มมาดามเรามีผลงานเยอะตลอดทั้งปีต้องบอกแบบนี้เด็กเราคุณภาพนะฮะนี่เนี่ยชินจังชินจัง คุณพีมนี่คุณพีมนะฮะคุณพีมก็มาร่วมบริหารในงานของเราด้วยนะครับแล้วก็มีอันนี้นี่นี่เข้ามาเข้ามา
อย่าโมเม ครับสวัสดีครับ
อ่า
ชื่อพีครับ
อ่าลูกพีแรงเยอะมากคนนี้นะเล่นเป็นตัวร้าย อ่าบทบาทนะฮะ น้องบอสนะครับ ยังไง
น้องชีสเค้กค่ะ
ชีสเค้ก น้องชีสเค้กโอเคน้องชีสเค้กค่ะน้องชีสเค้กนะฮะครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับซุ้มมาดามนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่อยู่ในวงการนะฮะยังไงเราก็ต้องกำลังต้องการกำลังใจจากทุกๆคนนะฮะเป็นแรงผลักดันด้วยเช่นกันนะฮะทั้งข้อดีนะฮะหรือเป็นการเสริมนะฮะ ตอนนี้เราจะมีภาพยนตร์นะฮะในช่วงปลายปลายปีซีรีส์ของเราอยากให้ติดตามทางช่องสามพัทก็คือซีรีส์เรื่อง
ครับผม พี่ชายท้ายซอยนี่
พี่ชายท้ายซอยนะครับแล้วก็ยังมีเพลงของน้องๆมี เอ็ม วี ของน้องๆด้วยนะครับรวมไปถึงรายการ
รายการนี้เลยต้องบอกเป็นรายการสายมูมูด้วยเที่ยวด้วยนี่
อ่า อันนี้ฝากทุกท่านนะฮะรายการซุปตาพาพิสุนะฮะ
ครับผม
เราจะพาท่านไปทุกๆที่นะฮะเป็นสายมูเตลูนะสนุกมากนะฮะได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเอ่อละครเล็กๆเพลงเล็กๆของทุกๆคนยังไงขอฝากทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม